จากวันนี้ไป ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ไม่รู้หนทางที่ว่างข้างหน้า นั้นจะหนักหนา สัก
สวัสดีนะครับบรรดาสื่อมวลชน ที่รักและประชาชน ที่รัก ที่ติดตาม ผลการประชุมของครม.ในวันนี้นะครับ <coughs> อย่างที่ทราบดีอยู่แล้วว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นผมได้ตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสนาม ที่บางกอกอารีนานะครับก็มีก็ขอชมเชยนะครับมีการจัดระบบการรองรับผู้ป่วยได้เป็นอย่างดีได้มาตรฐาน วันนี้ก็ย้ำนะครับเรามีอยู่สามสีด้วยกันสีแดงสีเหลือง และสีเขียวนะครับ สีเขียวก็คือผู้ป่วยที่ไม่มีอาการหรืออาการน้อยจะถูกส่งไปยังโรงพยาบาลสนามหรือ hospital hospital สีเหลือง hospital นะครับ สีเหลืองหรือผู้ป่วยที่มีอาการปานกลางจะถูกส่งไปยังโรงพยาบาลทั่วไปซึ่งจำเป็นต้องจัดหาเตียงว่างนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสีแดงผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรง ต้องได้รับการรับตัวและส่งไปยังโรงพยาบาลเฉพาะทางอย่างเร็วที่สุดนะครับวันนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขกรุงเทพมหานครสปสชหน่วยงานอื่นๆได้มีการบูรณาการ ในเรื่องของระบบข้อมูล ในการให้บริการทางการแพทย์ผ่านสายด่วนต่างๆได้อาสาสมัคร มาช่วยกันรับสายนะครับ เพื่อให้ช่วยเหลือประชาชนได้อย่างดีที่สุดนะครับ <coughs> วันนี้ก็ได้สั่งการ ให้จัดเตรียมสถานที่คัดกรองให้มากยิ่งขึ้นเพราะไม่อยากให้ไป เป็นแน่นแออัดอยู่ตามโรงพยาบาลต่างๆนะครับ และก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการให้บริการฉีดวัคซีนที่เราจะได้รับมาเพิ่มเติมในช่วงนี้จากการทำงานเร่งรัดของกระทรวงสาธารณสุขและรัฐบาลนะครับ ซึ่งเราได้มีการติดต่อ กับทางรัฐบาลนะครับเดียวกันก็ได้รับ รับการติดต่อในการจะขอซื้อวัคซีนจากบริษัทด้วยนั้นเมื่อบริษัทสามารถจะจัดส่งได้ตามที่เราต้องการก็ต้องไป ขออนุญาตรัฐบาลนะครับเพราะเป็นการควบคุมของรัฐบาลแต่ละประเทศเช่นเดียวกันในการนำเข้าหรือส่งออกนะครับอันนี้คือมาตรฐานหลักสำคัญนะครับขอบคุณ ภาคเอกชนภาคธุรกิจต่างๆบรรดาหมอต่างๆที่อยากจะมีส่วนร่วมในการทำงาน ผมก็ได้มอบหมายให้กระทรวงสาธารณสุขได้เป็นดำเนินการในเรื่องเหล่านี้ให้เกิดความชัดเจนเกิดขึ้นนะครับ เราไม่ได้ปิดกั้นใครแต่มันต้องหารูมหาช่องทางที่สามารถบริการร่วมกันได้ ในหลักการสำคัญก็คือรัฐบาลจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบทุกอย่างนะครับในเรื่องของ ผลกระทบข้างเคียงที่เกิดจากการฉีดวัคซีนนะครับ ประเด็นการฉีดวัคซีนก็เช่นเดียวกันนะครับวันนี้ผมก็พยายามติดต่อให้กระทรวงการต่างประเทศติดต่อกับรัฐบาล ฝ่ายภาคธุรกิจเอกชนก็ติดต่อกับบริษัทผู้ผลิตต่างๆเหล่านี้ทั้งหมดมันเป็นมาตรการสำคัญนะครับถ้าทำได้มันก็จะได้วัคซีนเพิ่มมากขึ้น จากการที่เราได้สั่งจองไปแล้ว วันนี้เราก็ได้รับการฉีดครบสองโดสไปแล้วเกือบ สองแสน คนนะครับ ที่เหลือก็ฉีดไปมากกว่าหนึ่งล้านโดสนะครับ ก็จะเร่งดำเนินการต่อไปนะให้เร็วที่สุดตามปริมาณวัคซีนที่มีอยู่นะครับและถ้าได้มากขึ้นแล้วก็จะมีการกระจายวัคซีนของรัฐเนี่ยไปยังสถาน พยาบาลของเอกชนให้ช่วยฉีดด้วยนะครับ เราตั้งเป้าเรื่องนี้ไว้ว่าเราจะต้องหาวัคซีนให้ได้ร้อยล้านโดสนะครับเพื่อจะฉีดประชาชนคนไทยห้าสิบล้านคนภายในปีหกสี่นี้ นะมันก็ขึ้นอยู่กับวัคซีนที่เราติดต่อเพิ่มเติมจะได้มาอย่างไรไม่ใช่ว่าเราไม่นิ่งนอนใจนะครับเราทำงานเรื่องนี้มาโดยตลอดแต่มันก็มีปัญหาสำคัญอย่างที่ว่าแหละ นะประเทศของเขารัฐของเขาบริษัทของเขานะครับ วันนี้ก็เป็นสินค้าที่ถูกแย่งกัน ในทุกภูมิภาคนะตอนนี้เราติดต่อบางประเทศที่เขามีเหลืออยู่จะทำยังไง เราจะขอความมือได้ไหมก็ต้องประสานรัฐบาลเขานะ ในวันนี้เราทุกคนทำงานเต็ม เต็ม ขีดความสามารถแล้วนะครับผมคิดว่านะ บุคลากรทางการแพทย์ ทั้งหมดทั่วประเทศ เจ้าที่ที่ทำงานที่ด่านหน้า นะไม่ว่าจะแพทย์พยาบาลภาครัฐภาคเอกชนสอสม ที่เสียสละทำงานหนักเพื่อพวกเราทุกคนในเวลานี้นะครับผมได้ทางการให้เน้นย้ำไปแล้ว ให้ติดตามในเรื่องเหล่านี้กำชับให้ดำเนินการให้เร็วที่สุดนะครับซึ่งผมได้การหารือกับท่านรองนายกรัฐมนตรีอนุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขไปแล้วนะครับ เรื่องความเข้มแข็งของพื้นฐานทางเศรษฐกิจไทยถ้าเรามองในแง่ของเศรษฐกิจรายครัวเรือนก็อาจจะมีปัญหาอยู่บ้างแต่เศรษฐกิจในภาพรวม เศรษฐกิจไทยยังมีการขยายตัวนะครับแล้วก็วันนี้ได้รับรายงานมาสูงสุดในรอบหลายเดือน ทั้งด้านอุตสาหกรรมด้านพาณิชย์ด้านอะไรต่างๆเหล่านี้มีแนวโน้มกำลังซื้อจากต่างประเทศมากขึ้น นะครับมันก็เป็นวิกฤตที่เป็นโอกาสมีวิกฤตโควิดแต่ก็มีโอกาสในการที่เราส่งสินค้าเพิ่มมากขึ้น นะครับโดยเฉพาะยิ่งอาหารพืชผลทางการเกษตรเหล่านี้นะ ซึ่งหลายอย่างก็มีปัญหาอยู่ในโลกเรื่องอาหารการกินเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับเราก็ต้องหาศักยภาพเราให้เต็มที่ แล้วก็ ใช้นโยบายของรัฐบาลในการดำเนินการต่อไป ในการติดต่อ นะกับประเทศต่างๆทั้งทวิภาคีและพหุภาคีนะครับ เรื่องจิตอาสาผมขอขอบคุณองค์กรมูลนิธิและกลุ่มบุคคลบุคคลต่างๆที่เป็นจิตอาสา ได้แสดงน้ำใจ เหนือตัวเข้ามาช่วยเหลือ ทางการบริการของภาครัฐ หรือเป็นการช่วยเหลือเป็นการส่วนตัว ผมขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับรัฐบาลรับทุกเรื่องไว้พิจารณานะครับขอบคุณในข้อมูลเป็นประโยชน์ผมก็ใช้ในการบริหารไปด้วย ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่เราต้องรวมหัวใจของเราไว้ด้วยกันดูแลซึ่งกันและกันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ทำในสิ่งที่ทุกคนทำได้หาช่องทางให้ให้ร่วมมือกันให้ได้ นะทำยังไงไม่ก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อตนเองและผู้อื่น นี่แหละครับน้ำใจของคนไทย นะ ก็ขอให้ช่วยกันเป็นกำลังใจให้บุคลากรด่านหน้าทุกคน และทีมประเทศไทยได้รวมพลังงานสู้เพื่อร่วมผ่านวิกฤตการณ์ดังกล่าวนี้ไปให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับ เรื่องต่อไปในการประชุมครม.เรื่องสำคัญก็คือ การประชุมในวันนี้มีการออกมาตรการการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เพิ่มเติม นะครับ รวมถึงหารือในเรื่องมาตรการทางเศรษฐกิจที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบนะครับเราก็ต้องทำทั้งสองอย่างคู่ขนานกันไป ในเรื่องของการใช้จ่ายงบประมาณอะไรต่างๆการดูแลก็ต้องพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะครับว่าเราจะมากน้อยแค่ไหนอย่างไรตามงบประมาณที่เรามีอยู่แล้วก็กลุ่มเป้าหมายกลุ่มเป้าหมายที่รับผลกระทบนะครับ วันนี้ที่สำคัญก็คือครม.อนุมัติร่างประกาศขยายเวลา และยกเว้นภาษีขาเข้าสำหรับ ออ ของที่นำมาใช้รักษาวินิจฉัยหรือป้องกันโรคโควิดออกไปอีกหนึ่งปีจนถึงมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ อันที่สองคือประชาชนได้รับสิทธิประโยชน์ ค่าช่วย รักษาพยาบาลเกี่ยวกับการติดเชื้อให้ครอบคลุมคคชจที่เกี่ยวข้องนะครับเช่นการฉีดวัคซีนแล้วเกิดอาการข้างเคียง การดูแลเรื่องค่ายานพาหนะส่งต่อผู้ป่วยเหล่านี้รัฐบาลก็นำมาบริหารจัดการให้นะครับจัดงบประมาณเพิ่มเติมให้ ให้ทุกคนได้สบายใจนะครับ แผนการหาวัคซีนเพิ่มเติมผมก็ได้กล่าวไปแล้วพยายามจะทำให้ครบร้อยล้านโดสในปีนี้นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้จะประชุมรับฟังข้อเสนอแนะจากภาคเอกชน เช่นสภาอุตสาหกรรมสภาหอการค้า และอื่นเป็นต้นนะครับ วันนี้ยอดผู้เสียชีวิตรายวันเพิ่มสูงสิบห้าคน ก็เป็นห่วงว่า ประชาชนก็มีความกังวลว่าเอ๊ะคนเหล่านี้ ที่ติดเชื้อแล้วได้รับการรักษาตัวพยาบาลหรือยัง นะเข้าถึงเข้าถึงมือแพทย์หรือยังนะครับวันนี้รัฐบาลก็มีแนวทางแก้ปัญหาอย่างไร ผมก็ตอบไปว่าผมก็ตอบว่าผมได้สั่งการให้ดำเนินการแก้ไขปัญหานี้ นะก็คือผู้ป่วยที่ตกค้างอยู่นอกโรงพยาบาลประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย คน วันนี้ก็ได้รับการแอดมิดแล้วนะครับใช้เวลาเพียงสามวัน นะอันนี้เป็นที่ตกค้างมาตั้งแต่ก่อนตั้งแต่สงกรานต์บางทีมันก็มีปัญหาอยู่ตรงนี้อยู่ นะครับอย่างไรก็ตามผมให้กำลังใจกับท่านรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีช่วย สาธารณสุขท่านปลัดกระทรวง ถือว่าเป็นด่านหน้าเป็นหลัก ของรัฐบาลนะครับ อย่างไรก็ตามก็ขอมือกับกลุ่มแพทย์ต่างๆนะครับ ว่าต้องเข้าใจว่าเรากำลังบริหารราชการกันอย่างไร เรา น่าจะส่งเสริมกันนะครับมากกว่าที่จะขัดแย้งกันนะครับผมเคารพท่านทุกท่านนะครับไม่ว่าจะ คุณหมอจากที่ไหนก็ตาม นะไม่งั้นมันจะเป็นทำให้เรามองว่าถูกมองว่าเราบริหารไม่ได้หรือยังไงผมยืนยันบริหารได้ทุกอย่างนะครับในเวลานี้ไม่มีปัญหาอะไรกับกระทรวงสาธารณสุขทั้งสิ้น เรื่องการถามมาว่าผมถูกเปรียบเทียบปรับผมผมเห็นข่าวในโทรทัศน์ ใน เฟซบุ๊ก ผมก็ไม่สบายใจผมก็ปรึกษาทางกฎหมายมาให้เข้ามาปรับผมก็ได้ปรับมาสิเขาก็จัดเจ้าที่มาปรับผมก็แค่นั้น นะผมก็ยอมรับว่าผมบกพร่องนะ ก็จบไปแล้วเรื่องอะไรจบก็จบไปแล้วนะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือต้องเข้าใจกันว่ามันมีกฎหมายอยู่หลายตัวเหมือนกันของตำรวจของ อะไรพกฉุกเฉินใช่ไหม ผู้ว่าจังหวัดใช่ไหมที่เกี่ยวข้องกับตรงนี้ในมาตรการต่างๆเพราะฉะนั้นก็วันนี้ ก็ขอให้ยืนยันว่าหลักการมันคืออะไรทำไงจะไม่ถูกปรับเมื่อออกจากนอกเคหสถานนะครับที่สำคัญก็คือการสวมหน้ากาก ในที่สาธารณะ นะแม้ว่าแม้ว่าจะอยู่คนเดียวก็ตาม ในวัดถ้ามากกว่าหนึ่งคนก็ต้องสวมหน้ากาก จากรายการในสตูดิโอสวมหน้ากากทุกคนเด็กเล็กอายุต่ำกว่าสองขวบอนุโลมไม่ต้องสวมหน้ากากเรานี่คือคือพื้นฐานนะนะ คราวนี้ลองไปทำเข้าใจกับกฎหมายที่มีอยู่ในปัจจุบันด้วยนะ ว่าต้องใส่หน้ากากกันยังไงก็มีหลายคนถามว่าขับรถต้องใส่หน้ากากหรือเปล่าถ้านั่งกันหลายคนมันก็ต้องใส่มั้ย นะ ผมก็ต้องใส่มาในรถผมก็ใส่มาตลอดทางอ่ะนะ เพราะเราก็ไม่ต้องการแพร่เชื้อให้กับคนอื่นให้กับคนในครอบครัวเหมือนกันต้องระวังทั้งหมดนะครับ กรณีการมอบหมายให้รัฐมนตรีรับผิดชอบผมยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้น ยังเป็นคำสั่งเดิมทั้งนี้ผมให้ ให้ แนวทางไปว่าเออ ลองดูที่ว่า จะทำอะไรให้ทุกคนได้สามารถที่ทำงานได้ มีประสิทธิภาพประสิทธิผลในพื้นที่ต่างๆนะผมก็ให้แนวคิดไปเฉยๆวันนี้ก็ยังไม่ตกลงอะไรทั้งสิ้นเพราะนั้นอย่าไปพึ่ง อะไรให้เป็นข่าวจนเสียหายนะ วันนี้ไม่ใช่เวลาการเมืองเวลาของการทำงาน นะครับ แล้วก็ไม่ได้มุ่งหมายว่าจะให้ พรรคใครได้ประโยชน์หรอกนะทุกพรรคอะ อยู่ร่วมกับผม นะพรรคร่วมก็อยู่กับผมผมก็รับผิดชอบให้ท่านอยู่แล้วทำให้มันถูกต้องขึ้นมาผมก็ยินดี แม้กระทั่งในบางพื้นที่ที่ที่เป็นของสสฝ่ายค้านผมก็ดูแลผมก็ดูแลทุกจังหวัดนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้การทำงานก็มีทั้ง top down ลงไปโดยครม.นะครับเป็นโครงการที่คิดในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ในทุกกรณีลงไป แล้วจัดทำแผนงานโครงการอนุมัติงบประมาณลงไปนี่คือการจัดทำของรัฐบาล อีกส่วนหนึ่งคือ bottom up ก็คือผู้ว่าจังหวัดเป็นคนพิจารณาแผนงานโครงการในพื้นที่ เพราะฉะนั้นรัฐมนตรีว่าการใดก็ตามที่ตั้งไปดูแลในพื้นที่จังหวัดให้ไปติดตามแผนงานโครงการที่อนุมัติไปแล้ว ว่าดำเนินการดีหรือไม่ดีได้ผลหรือไม่ได้ผล นะแต่ถ้าหากว่ายังเห็นว่าอะไรขาดเหลือ ต่างๆก็รัฐมนตรีก็มาเสนอในครม.เข้ามาที่ผม ให้นำเข้าครม.เพื่อจัดสรรโครงการลงไปใหม่เพิ่มเติมมันทำงานอย่างนี้นะครับมิใช่ ต่างคนต่าง ไปรุมผู้ว่าจังหวัดก็คงไม่ใช่ผมสอบถามแล้วก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อย่างนั้นนะ ก็มีหลายคนก็ปล่อยข่าวมาแบบนี้นะก็ขอให้เคลียร์ด้วยแล้วกันทุกคน ทุกกระทรวงนะครับให้เข้าใจตรงกัน นะรัฐบาลจำเป็นต้องบริหารทั้งสองทางแล้วก็ไม่ได้ปิดกั้นรัฐมนตรีใดทั้งสิ้น นะไม่ได้ทำตามคะแนนเสียงของการเมืองเอาความเดือดร้อนประชาชนเป็นหลักนะครับในทุกพื้นที่ และทุกคนก็คือครม.คือรัฐบาลด้วยกันนะครับ มีคำถามว่าทำไมเคสที่เป็นสีเขียว จำนวนมากถึงไม่ได้ส่งถูกส่งไปโรงพยาบาลสนามทั้งที่โรงพยาบาลสนามว่างอยู่ ก็ติดก็ติดต่อมานะครับเพราะเรามีการคัดกรองนะต้องคัดกรองให้แน่ใจว่าเออ อยู่ในเกณฑ์สีเขียวนะ นะอันนี้ก็จะนำเข้าโรงพยาบาลสนาม เพราะฉะนั้นบางครั้งในการติดต่อสอบถามทาง ออนไลน์หรือในโทรศัพท์บางทีมันจะไม่ อะไร อาจจะ ยังไม่ทั่วถึงนะ นั่นก็ท่านสามารถที่ไปดูได้เลยว่าโรงพยาบาลสนามที่ใดใดอยู่ที่ไหนถ้าใครคิดว่าตัวเอง เอ่อเข้าเกณฑ์แล้วก็กรุณาบอกเจ้าหน้าที่ที่นั่นเขาก็พร้อมจะรับฟังว่าเออผม ตรวจสอบมาในชั้นต้นแล้วเพราะการตรวจสอบคัดกรองบางทีก็ตรวจสอบมาจากภาคเอกชนใช่ไหม สถานที่ตรวจสอบของภาคเอกชนซึ่งไม่ได้ไม่ได้รายงานกับเราเข้ามาตรงนี้ นะก็เลยกลายเป็นว่ามันมันขาดความต่อเนื่องในระบบนี้ไป ขอความร่วมมือกับสถานที่ตรวจคัดกรองของภาคเอกชนด้วยนะครับจะต้องแจ้งข้อมูลว่ามีคนติดเชื้อไม่ติดเชื้ออะไรอย่างไรแล้วเข้ามาสู่ระบบของกระทรวงสาธารณสุขด้วย นะไม่งั้นทุกคนก็ พอไปตรวจเสร็จตรวจเสร็จแล้วก็รออยู่ว่าเอ๊ะแล้วมีใครจะมาเรียกไปไหมอะไรไปไหมบางทีมันขาดตรงนี้ไง นั่นผมได้ให้กระทรวงสาธารณสุขไปไปพิจารณาแล้วนะครับ เรื่องรถไม่พอผมก็เพิ่มเติมไปแล้ว คราวนี้ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับมีหลายภาคธุรกิจภาคขนส่ง อะไรต่างๆที่จะช่วยในเรื่องของการ แก้ไขปัญหาสายด่วนไม่พอ รถไม่พอนะครับ วันนี้ก็ปัญหาเราก็ต้องเคลียร์ไอ้สามที่ของเราให้ได้แดงเหลืองเขียว มันจะได้รู้ว่ามันมีความต้องการใช้ยานพาหนะเท่าไหร่อย่างไรวันนี้เราก็เพิ่มเติมในส่วนของกระทรวงกลาโหมมาให้แล้ว ส่วนหนึ่งนะครับในส่วนของเจ้าหน้าที่ถ้าไม่พอกระทรวงกลาโหมเราก็มี เหล่าทหารเสรักษ์อยู่เป็นจำนวนมากนะครับผมผมว่าได้สั่งการให้กระทรวงสาธารณสุขได้ประสานไปแล้วมีความต้องการมาช่วยเหลืออะไรยังไงได้อีกทางกระทรวงกลาโหมก็ยินดีนะครับ ทุกปัญหานำสู่การแก้ไข ทุกปัญหานำสู่การพิจารณาหารือทุกปัญหาพิจารณารับดำเนินการนะครับทำงานแบบนี้ เรื่องของความผิดต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมา ทุกอย่างอยู่ในกระบวนการสอบสวนทั้งสิ้นนะครับการประกอบการธุรกิจต่างๆอะไรก็แล้วแต่ ในเรื่องของโควิดอินเดียก็ขอให้กำลังใจกับเขานะทุกประเทศที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อสูงขึ้นรายวันเราต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน นะครับเรารังเกียจรังงอน ไม่ได้เพราะทุกคนคือคือคือเราอยู่โลกใบเดียวกัน ในภูมิภาคเดียวกันแต่เราต้องมีมาตรการเฉพาะนะเพราะฉะนั้นผมก็ยืนยันว่าเรามีมาตรการรับความเสี่ยงตรงนี้อยู่แล้วนะ แล้วก็มีการ อะไรระงับเป็นการชั่วคราวบ้าง อะไรที่เข้ามาแล้วต้องอยู่ในเกณฑ์กักตัวอะไรทำนองนี้นะ แต่ก็จะระวังอย่างที่สุดนะครับการบริหารสถานการณ์ที่มันเป็นเกี่ยวข้องกับต่างประเทศเป็นเรื่องสำคัญนะเพราะว่าทำยังไงเราก็ต้อง อะไรเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน นะไม่ใช่ว่าเออเห็นเขาป่วยมากๆแล้วดีไม่ใช่ ผมไม่อยากให้มีใครป่วยสักคนในโลกใบนี้นะเพราะฉะนั้นมาอยู่ที่พวกเราทุกคนต้องเข้าใจกันนะครับอย่าใช้ความเกลียดความไม่ชอบเป็นการส่วนตัว นะออกมา ทำร้ายซึ่งกันและกัน นะ วันนี้ไม่ใช่เวลานะครับไม่ใช่เวลาใดๆทั้งสิ้นเป็นเวลาแห่งความรักความสามัคคีของคนไทยทั้งชาติเราถึงจะชนะไปด้วยกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ไม่รู้หนทางที่วางข้างหน้า นั้นจะหนักหนา สักเท่าไหร
เรื่องที่เผชิญ ไม่รู้มันจะจบลงเมื่อไหร่ ต้องพบต้องเจอความทุกข์ยังไง แค่ไหนเพียงใด ไม่มีใครจะตอบได้
แต่สิ่งเดียวที่ฉันรู้จากนี้ไปเราเท่านั้น ที่ต้องรู้ชะตากรรมที่เราเจออยู่
จะปวดร้าวสักเพียงไหนจะทุกข์ทนสักเท่าไร สิ่งที่พวกเรานั้นพอจะทำได
คือส่งกำลังใจให้กันและกันก่อน ในความทุกข์ร้อนที่เราเจออยู่ จะดีร้ายสักเท่าไหร่ แค่ไหนก็ต้องสู้ ถึงแม้ไม่รู้จะเจออะไร ขอส่งกำลังใจให้เราได้เดินผ่าน ไม่ว่าเหตุการณ์เป็นแบบไหน และถึงแม้ทุกๆอย่าง นั้นต้อง